ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาแสนยานุภาพทางอากาศมาอย่างต่อเนื่อง กองทัพอากาศไทยได้พยายามปรับปรุงยุทโธปกรณ์อยู่เสมอเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภารกิจด้านการป้องกันประเทศและการรักษาอธิปไตยทางน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย ก็คือ F16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากสหรัฐอเมริกาที่ทั่วโลกต่างยอมรับในความสามารถ F16 ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท General Dynamics ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีจุดเด่นด้านความคล่องตัวสูง ความเร็วเหนือเสียงและการออกแบบที่เน้นการบินแบบนักบินหนึ่งคนแต่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งการครองอากาศ การโจมตีทางพื้นดินการสกัดกั้นและแม้กระทั่งการลาดตระเวนทางอากาศ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้เองทำให้ F16 กลายเป็นเครื่องบินที่กองทัพทั่วโลกกว่า ยี่สิบห้า ประเทศเลือกใช้งานรวมทั้งประเทศไทยด้วย กองทัพอากาศไทยเริ่มต้นใช้งาน F16 ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ภายใต้โครงการ PeaceNaresuan โดยได้รับเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า จำนวนหนึ่งเข้าประจำการสิ่งนี้นับเป็นการยกระดับขีดความสามารถด้านการบินรบของไทยขึ้นอย่างก้าวกระโดด เพราะก่อนหน้านั้นไทยยังคงพึ่งพาเครื่องบินรุ่นเก่าที่ไม่สามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างเต็มที่ F16 จึงเข้ามาเติมเต็มช่องว่าง และสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพอากาศ จุดเด่นของ F16 คือระบบควบคุมการบินด้วยไฟฟ้า Fly by Wire ที่ช่วยให้นักบินสามารถบังคับเครื่องได้อย่างแม่นยำและคล่องแคล่ว รูปทรงของเครื่องถูกออกแบบให้มีความเสถียรเชิงพลศาสตร์ต่ำเพื่อเพิ่มความคล่องตัว และชดเชยด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย สิ่งนี้ทำให้ F16 สามารถพลิกหลบเลี่ยงการโจมตีและเข้าต่อสู้ในระยะใกล้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับกองทัพอากาศไทย F16 ถูกนำมาใช้ทั้งในภารกิจการสกัดกั้นทางอากาศ การป้องกันน่านฟ้าการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดรวมถึงการฝึกซ้อมรบกับประเทศพันธมิตร เช่นการฝึกคอบราโกซึ่งเป็นการฝึกร่วมขนาดใหญ่ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกา พร้อมทั้งกองทัพพันธมิตรอื่นๆทั่วโลก F16 ของไทยมักจะได้รับบทบาทสำคัญในการแสดงสมรรถนะและประสานงานกับเครื่องบินหลากหลายแบบ ในเชิงเทคนิค F16 สามารถทำความเร็วได้สูงถึงแมคสองหรือประมาณ สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีการรบหลายร้อยกิโลเมตร สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไปจนถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์ และ จี พี เอส สำหรับการโจมตีเป้าหมายทางพื้นดิน นอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด การที่ไทยได้มี F16 เข้าประจำการอย่างช่วยสร้างความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้ในทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมโยงระบบกับพันธมิตรที่ใช้งานเครื่องบินรุ่นเดียวกัน ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพขององค์การทำงานร่วมกันในระดับนานาชาติ นอกเหนือจากภารกิจด้านการทหาร F16 ของไทยยังถูกนำมาใช้ในการแสดงการบินในโอกาสต่างๆ เพื่อแสดงขีดความสามารถของกองทัพอากาศและสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน ตัวอย่างเช่นในการจัดงานวันกองทัพอากาศ หรืองานแสดงทางทหารที่สำคัญ ซึ่งภาพของ F16 ที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและแสดงท่าทางการบินพลิ้วไหวได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความทันสมัยของกองทัพไทย อย่างไรก็ตามการดูแลรักษาและการปรับปรุงเครื่องบิน F16 ให้ทันสมัยก็เป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากกาลเวลาที่ผ่านไปทำให้ระบบต่างๆ ต้องมีการอัปเกรดเพื่อรองรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ กองทัพอากาศไทยจึงได้ดำเนินโครงการปรับปรุงเครื่องบิน F16 ให้มีระบบเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น ระบบอาวุธที่แม่นยำขึ้น และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล เพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มสมรรถนะให้กับเครื่องบินเหล่านี้ การที่ไทยยังคงมี F16 อยู่ในประจำการจึงไม่ใช่เพียงการรักษาเครื่องบินรุ่นเก่าไว้ แต่เป็นการพัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยีให้ก้าวทันโลก โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างกองทัพอากาศที่มีความพร้อมสูงสุดในทุกสถานการณ์ ในอนาคตแม้ว่าประเทศไทยจะพิจารณาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ เช่น F สามสิบห้า หรือเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆ จากพันธมิตรแต่ F16 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในฐานะกระดูกสันหลังของกองทัพ เมื่อมองในแง่ยุทธศาสตร์ การป้องกันประเทศ F16 ช่วยสร้างสมดุลในภูมิภาคเพราะเพื่อนบ้านหลายประเทศต่างก็มีการพัฒนาแสนยานุภาพทางอากาศเช่นกัน การที่ไทยมี F16 จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศสามารถรักษาเสถียรภาพและป้องกันการรุกรานได้ นอกจากนี้ F16 ยังช่วยสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการลาดตระเวนในช่วงภัยพิบัติหรือการช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน นักบินไทยที่ได้ทำการบิน F16 มักกล่าวถึงความคล่องตัวและความมั่นใจที่เครื่องบินนี้มอบให้ การฝึกบิน F16 ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยทั้งทักษะประสบการณ์และสมาธิสูงแต่เมื่อสามารถควบคุมได้แล้วก็จะรู้สึกถึงพลังและศักยภาพที่เหนือกว่าการบินเครื่องบินรุ่นเก่าๆอย่างชัดเจน ทุกครั้งที่ F16 ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ว่าจะเป็นในการฝึกการปฏิบัติภารกิจจริง หรือการแสดงทางอากาศภาพนั้นก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศไทยในการปกป้องผืนฟ้าและประเทศชาติ สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับพันธมิตร และแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในโลกยุคใหม่ ในด้านภาพลักษณ์ F16 ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของกำลังรบทางอากาศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การพัฒนาทางวิศวกรรมการบินและความร่วมมือระหว่างประเทศเครื่องบินเหล่านี้ยังคงทำหน้าที่ปกป้องน่านฟ้าของไทยอย่างเงียบงัน แม้ประชาชนทั่วไปอาจไม่เคยเห็นการปฏิบัติภารกิจจริง แต่ความมั่นคงที่ได้รับก็เป็นสิ่งที่ F16 มีส่วนสำคัญในการสร้าง หากจะกล่าวโดยสรุป F16 Fighting Falcon ของกองทัพอากาศไทย คือเครื่องบินที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์การบินรบของชาติ สร้างความแข็งแกร่งและศักยภาพใหม่ให้กับกองทัพ ช่วยรักษาอธิปไตยและยืนหยัดเคียงข้างประชาชนไทยมาตลอดหลายทศวรรษ แม้ในอนาคตจะมีการพิจารณาเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่ชื่อของ F16 ก็จะยังคงอยู่